เรามาดูพี่ใหญ่เราครับ พี่ตั้มทำไร เอาไม่เหลือแล้วครับเอาแล้วครับไม่มีแล้วครับ รถTKDไม่มีแล้วครับเรียบร้อยครับ จะขี่หรือจะเข็นหรือจะตีลังกาครับเลือกเอาสักอย่างครับ เอาเลือกเอาสักอย่างครับจะขี่หรือจะตีลังกาเอามาอีกครับเจ้าถิ่นครับเอาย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 าเอาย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 าโอ้โห เรียบร้อยคุณทำอะไร โอ้ผมกำลังเก็บภาพให้พี่อยู่ครับ นี่ครับโอ้โหดูฮะโอ้ยอย่างลื่นครับอันนี้เจ้าถิ่นนะฮะดูฮะ เจ้าถิ่นบอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ กันครับ เรายังรักกันอยู่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยช้างนะครับอยู่กับพี่น้องดอยช้างครับ ที่เชียงรายดูฮะ อันนี้เจ้าถิ่นนะฮะเจ้าถิ่น ดูฮะ นี่ครับเฮ้ยพี่รถมีไหมให้ขี่นะครับ
อ๋อครับโทษทีครับ
โอ้โห ต้องอย่างนี้ดีครับ <laughs> พี่ชื่ออะไรครับผม พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ตีครับ
พี่ตีนะครับดอยช้างครับ198ครับ
ส่งเข้าประกวด
ดูฮะ ไม่โหดอย่าชวนนะครับ ทีมงานดอยช้างจัดให้เลยนะฮะ เอาเรียบร้อยครับ MCA เรียบร้อยเลยครับ MCA เอาครับ MCA ครับ MCA เรียบร้อยครับเอา โอ้โห เล่นเป็นสไลเดอร์เลยฮะตอนนี้ ดูฮะดูฮะ ต้อมกระชายดำมาแล้วข้างหลังนะครับ TKD มาแล้วครับเอา ดูพี่กรณ์ครับ พี่กรณ์บอกว่าสบายครับไม่เหนื่อยครับ สบายมากครับสบายเอาพี่ต้อมไปแล้วครับโอ้ยล้มไปแล้วครับล้มไปแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม โอเคตอนนี้มีห้องละล็อกเบรกหลังไหลอย่างเดียวครับ ไหลอย่างเดียว ไม่ขอไหม โอ้โห อยู่ยากแล้วครับอยู่ยากแล้วครับล้มหลายทีแล้ววันนี้
สตาร์ทได้
เอา เรียบร้อยครับ โอ้โห
สุดยอดครับ
เรามาดูพี่ใหญ่เราครับ พี่ตั้มทำไร เอาไม่เหลือแล้วดูฮะ เจ้าถิ่นยกนิ้วให้ครับ เอาครับ เอาครับ โอ้โหเอา ดูครับวันนี้ ต้อมกระชายดำหมดสภาพแล้วครับวันนี้ ไม่มีอะไรให้เผาแล้วตรงเนี้ยไม่มีอะไรให้เผาอีกแล้ว หมดแล้วครับวันนี้ มันสักเท่าไหร่กันเนาะ
คุณกล้ามาหรือเปล่า
ลาถูกต้องครับ
คุณกล้ามาหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วครับ <laughs> ดูฮะต้อมกระชายดำนะฮะดูฮะ ให้ทีมงานพี่น้อง ดอยช้างอินดูโรนะครับกู้ฮะตอนนี้ ผมก็เอา เรคคอร์ด BO ไปฝากนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยพี่น้องนะฮะพี่น้อง ดอยช้างเอนดูโรนะฮะ ที่เราไม่ทิ้งกันครับ เรามาด้วยกันต้องจบทริปด้วยกันใช่ไหมครับเจ้าถิ่นครับ เอาเจ้าถิ่นไม่ฟังผมเลยอ่ะ
ใช่ใช่
สุดยอดครับ
รับผิดชอบทุกคนครับ
เรามาด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกัน
แม่เจ้านะครับ
เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นเปิดทางใหม่แล้วครับดูฮะโอ้โห ลง พี่ลงไปพูดเลยตึงลงไปโจรป่ะเอาครับพี่หนึ่งนะครับ เจ้าถิ่นนะครับดอยช้างนะครับดูโอ้โห ดู อ๋อไม่ใช่เหรอโทษทีโทษทีโทษที โอ้โหดูครับโอ้โหโอ้โหอย่านะอย่านะอย่า อย่านะครับ สาดูครับโอ้โห 140G ทีมงานเดียวกันครับ 100% ครับ ดูฮะ ดูฮะโอ้โหชิวๆครับชิวชิว ชิวชิวสบายอยู่แล้วบอกสบายอยู่แล้ว อยากเจอหนักกว่านี้มีอีกไหม เป็นไงบ้างพี่สบายชิวๆ
ลื่นครับ
โอ้โหดูฮะ สวัสดีครับเรามาดูกันครับใครเอ่ยเบอร์322หรือว่าตอง3อ๋อตอง3นะฮะ230นะฮะ ดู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 ครับโอ้โหดูฮะ ดูวิธีกันลงนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดอยช้างนะฮะ เชียงราย ต้องอย่างนี้ดิ โอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลย ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับอย่าหอบ ครับตอนนี้ โอ้ใครเอ่ยเราไปดูอ๋อพี่น้อง ดอยช้างอินดูโรนะฮะ
ใช่ครับ
ดูฮะ พี่วินนะฮะพี่วินครับ ลงชิวๆครับสบายไม่เห็นมีอะไรเลย
รักไก่ครับ
<laughs> พี่วินบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นทางซื้อไข่ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติก็วิ่งมาซื้อไข่ประจำใช่ไหม
พี่วินเหลือกี่คนพี่
โอ้โหดูข้างหลัง
เหลือคนเดียว
โอ้โห ทีคีดีมาอีกแล้วครับ ดูฮะ รถเขา ทำรถเป็นแสนใครบอกให้มาเข็นต้องขี่ด้วย <laughs> ทำรถมาต้องขี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูฮะ ยืนยังไม่อยู่เลย เรามาดูกันครับ แน่โอเคไปเลยครับ โอเคเราไปเจอกันเนินต่อไปครับ ดูครับดูครับเส้นทางที่ดอยช้างครับ เรามาดูกันครับว่าใครเอ่ย โอ้โห รถเขามีไว้ให้ขี่ครับ พี่เขาไม่ได้มีไว้ให้เข็นครับ ทำไมต้องเข็นลงด้วยอ่ะดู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 โอ้โห ดูครับ ดูว่าใครครับ พี่ใหญ่ปงกลุ่มนะครับนี่ลูกพี่ใหญ่นะครับดูดูดูโอ้โห โอ้โหดูดู โห ดูดูดู เขาไว้ให้ขี่นะครับไม่ได้เข็นนะครับพี่ซื้อรถมา
อันนี้ขนาดลงดอยนะ
ดูฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายครับดอยช้างครับดูดูดูโอ้โห โอ้เอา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 โอ้โห
มาแล้วครับ เจ้าสำนักทีเคดี โอเค มาแล้วครับ โอ้ โห
ดูครับตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มยังอยู่ในป่า เนี่ยผู้นำพา ดูหน้าดูตาไว้ครับ
คนอยากชวน
นี่ครับ
บ่มา
ดูไว้ ดูไว้ดูไว้ดูไว้ คุณพามาฆ่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้